สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบพ้อกับเหมยลี่แล้วจ้าพบพ้อกับเหมยลี่ก็พบเจอแต่ความอร่อยจ้า วันนี้เราจะมากับเมนูแบบดองๆอีกแล้วจ้า วันนี้เป็นเมนูแซลมอนดองแล้วก็กุ้งดองจ้ะเป็นเมนูที่น้องหยกขออยากกินก็เลยจัดให้น้องหยกจ้ะ เริ่มกันเลยจ้า มื้อนี้มากับน้องหยกจ้าน้องหยกที่ไม่ยอมเข้ากล้อง <laughs> มาค่ะ มาเริ่มกินนำกันกับเหมยเลยจ้า มื้อนี้อากาศดีดีจ้าฝนตก โอ้ยมีความสุขหลายจ้าหลังจากที่อากาศอบอ้าวมานานแสนนาน น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเองเลยจ้า ว้าวฉ่ำมาก นี่แหละจ้ะคำแรกแหกหมาน เพื่อพี่เพื่อน้องจ้า อืม อร่อย อืม แซ่บ อืม แซ่บคักจ้ะ เมนูแบบนี้ กินได้ตลอดเลยจ้ะ อืม เอาเลยลูก อืม กุ้งเด้งๆ อร่อย อืม แซ่บ อืม อืม สมอยาก น้ำจิ้มก็ทำเอง ทำง่ายๆอ่ะ กุ้งดองก็ทำเอง อร่อยจ้ะ กินเลย แซ่บๆไปจ้ะ กินผักเยอะลูก ฉ่ำๆเลยจ้ะคำโตๆ มาจากคำนี้ เพื่อพี่เพื่อน้องจ้า อีกแล้วจ้าเพื่อพี่เพื่อน้องทุกคำเลยจ้า เต็มปากเต็มคำ มือใส่เวลาดอง1 คืนจ้ะ หวานฉ่ำ อร่อย อร่อยลูก เยอะๆ เอาเลย อร่อยมาก อีกหน่อยน้องหยกก็ จะไปเรียนแล้ว ก็เลย ทำให้น้องหยกกินเมนูน้องหยกขอ เปิดเทอมวันที่เท่าไหร่ลูก13นี่ค่ะ น้องหยกมาเที่ยวอุดรจ้ะเปิดเทอมก็จะไปเรียนต่อที่กรุงเทพ <laughs> อยู่กรุงเทพปิดเทอมมาอยู่อุดรพอเปิดเทอมก็กลับไปอยู่กรุงเทพจ้ะ ฉ่ำ อร่อย แซ่บ มื้อนี้บ่ได้เอา มาลาเป็นลูกมาจ้ะ บ่มีหม่องว่าง ก็เลยหั่น ชิ้นเล็กชิ้นน้อยมา เอาเลย นี่แหละ คำนี้ เบิ่งจ้ะ จับ แบบ อย่างฟินเลย กุ้งนี่ เด้งคักจ้ะ สูตรเหมยก็คือ ล้างคั้นแป้ง คั้นแป้งเสร็จ แล้วก็แช่น้ำโซดา แช่น้ำโซดาเสร็จ น็อกน้ำแข็ง แล้วหลังจากนั้นเราจะเอามาทำเมนูอะไรก็กรอบอร่อยเด้งๆเลยค่ะ แซ่บ มึงพี่น้อง สองตัว ยั่วๆจ้า มาค่ะ เป็นจัง อย่างแซ่บเลยค่ะ เด้งค่ะ พอดีจ้ะ ถ้าดองไว้มื้อหนึ่งนี่จ้ะ หนึ่งคืนอย่างเงี้ย พอดีกินเลยจ้ะ เฮามากินตอนประมาณตอนเที่ยง แต่พอดีแซ่บ แต่ว่า ถ้าหิวๆ 3 ชั่วโมงก็กินได้ค่ะ ก็อร่อยเหมือนกัน แซลมอน ฉ่ำ ฉ่ำมาก ค่ะ ละมุน ละลายในปาก แซ่บหลาย อร่อยมาก อร่อยไหม <laughs> แซ่บจ้ะ น้องหยกบอกว่าอร่อย กินให้หมดเด้อ เยอะอยู่นะนี่ เพราะว่า มื้อก็กินข้าวเช้าแล้วจ้ะ มื้อเช้ากินข้าวกับนึ่งปลา กินกับ แม่กับป้ากับน้า กินกันหลายคนจ้ะ ก็อิ่มแน่แล้ว อันนี้ก็เลยมานั่งทำคลิปกินกับน้องหยก เขาเรียกว่า เมนูอาหารว่าง ฟินมาก ขิงนี่กะทำเป็นชิ้นโตๆ ทุบเป๊ะๆ แบบนี้แหละจ้ะ แซ่บ เหลือตั้งหลายโต เนี่ย จะบอกว่ามันเด้งคักอีหลีเด้อจ้ะ ทั้งเด้งทั้งอร่อย จุ่ม จุ่ม มาค่ะ กินนำเหมยแล้วจ้า แซ่บๆ นำกันจ้ะ ฝนตก เด้งๆ เลยค่ะ พี่น้องจ้า แซ่บคักเด้อ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเข้มข้นมาก อร่อย ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมยลี่แหน่เด้อจ้า มื้อนี้เหมยลี่ก็ขอตัวลาก่อนเด้อจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า